โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง Open Chat นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็วันนี้อยากจะมาลอง review ตัวบอมมืดนะ stat ประมาณนี้เนาะ เม็ดพวกนี้ผมยังไม่ได้ใส่สมุดหรือหินอะไรเลย นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าบอมมืดเนี่ยมันจะโหดจริงหรือเปล่า นะ คือผมก็ลองเล่นดูหน่อยหนึ่งเพราะต้องบอกว่า ต้องยอมรับนะว่าน้องแม่งเก่ง <laughs> เก่งจริง เนี่ย skill นี้แม่งลบ มันลบ2 buff แล้วมัน silence 10 วิ แล้วเป็น AOE ที่ค่อนข้าง กว้าง ใช้คำว่าค่อนข้างกว้างเลย คือ AOE แบบ ถ้าเกิดเป็นตัวแถวหน้า เป็นสายขวานสายโล่อะไรเงี้ย อยู่กองข้างหน้ากันอ่ะ ใช้ไปคือโดนใบทุกตัวแน่นอน แต่ว่าไอ้พวกธนูหรือนักเวทที่อยู่แถวหลัง ถ้ามันห่างไปหน่อยหนึ่งอ่ะ ก็จะไม่โดนละ แล้วก็ข้อเสียของ skill คือช้า skill มันกดปุ๊บ มันจะไม่ได้ปาทันทีอ่ะ ระเบิดที่มันอยู่ในมืออ่ะ มันนั่นแบบลำแป๊บนึงก่อนแล้วค่อยปาเว้ย คือมันไม่ได้แบบกดปุ๊บออกปั๊บอะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ผมจะลองไปใน PVP โหมดเนาะ อันนี้ยังรีไม่ได้นะ อ่ะ นี่ชุบได้ป่าวะ บางทีคือเล่นมันก็ต้องดูแหละ ถ้าเกิดเราแบบแพ้ทางเต็มๆ ไม่มีตัวแก้ทางเลยลงไปบางทีเราสู้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดบ้าน DK แสงแล้วคุณมีตัวชุบอีกตัวหนึ่งยังไงมันก็ต้องมีตัวห้ามชุบแบบฟีนิกไฟมาแทน DK น้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูนิดนึง นะ อ่ะ ตอนนี้ก็ต้องเล็ง ไม่ต้องอะไรมาก อ่ะ ไปก่อนหนึ่งนัด ใบไหม โอ้ย buff มาอย่างเต็ม อึ๊บ ใบไหม อ่ะ
Not enough summoner mana.
ไม่ติดใบอีกเหรอ ไม่นะ แต่ว่า DK จะตายละ ตายไหม เอ้ย เชี่ย โดน provoke เหรอ เกิดอะไรขึ้น DK ตาย ตายเฉยเลย เมื่อกี้
Unable to use.
ติดใบบ้างเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้มอง ปาไปลูก ปาไป ฟุ๊บ เนี่ย ติดใบกันหมดเลยเห็นปะติดใบกันหมดเลย เนี่ย ติดใบ ติดใบหมด ติดใบหมด skill เนี่ยปาไปดูดิ เราดู cooldown skill หนึ่งมัน แป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้น อุ้ย DK มาจากไหนวะ
Unable to use.
กลางปีกด้วย oh no
แล้วไงอ่ะ <laughs> ชนะได้ไงวะเฮ้ยเมื่อกี้ดีเคมาจากไหนวะเดี๋ยวแต่สรุปคือเงือกมืดมันชุบได้เหรอ เงือกมืดมันชุบได้เหรอวะ นี่ตัวบอมผมพลัง170,000นะมีดีเคผมที่190,000วะพาราผมก็ พลังไม่เยอะนะ ดูพลังตัวเองได้ไหม อุ๊ปส์ เนี่ยพาราไฟผมก็180,000นะ มี ดีเคน้ำ ที่190,000ทีมนี้สู้ได้ไหม ทีมนี้สู้ได้ไหมบอมมืดสู้ได้ไหมคือจริงๆบอมมืดไม่ได้มีผลกับ พาราเอ้ยกับโพแสงเท่าไหร่ไง แล้วมันก็ สู้ได้มั้ง ใจผมคืออยากใช้บอมมืดแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย แต่ไปเนี่ยก็คือโดนโปรโวกแน่เลยอะ แล้วมีอมตะ ลองดู ถ้าโพแสงเขาไม่ได้ใช้ skill มันก็จบป่ะวะ จบไหม ต้องลอง มาเล็งโพแสง ตึ๊ดปาไปก่อนหนึ่งลูกฟรีอุ้ยได้ปลาไหมวะ
Unable to use.
ยัง เนี่ย skill มันช้า
Not enough summoner mana.
แล้วโดนอะไรเนี่ย ปาไปเร็วลูก ใบแล้วใบแล้ว ยังไงอ่ะใช้ skill เร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอวะช้าจริงๆ ปุ้งดูดิ ค่อยๆใบไปค่อยๆใบไป
Unable to move.
ปาไปปาไปอย่าปล่อยให้เขา <laughs> ดูดิ คือ ใบไปลูก <laughs> จะง้างอะไรอะ ใบไปลูก คือมันลบ2 buff ความโหดมันเลยนะคือลบ2 buff ก่อนแล้วค่อยใบ มันกลายเป็นว่าแบบ ติดถึงมีปีกฟ้าก็ไม่ได้ช่วยอ่ะเว้ยแต่อันนี้ยากอันนี้ยาก โพแสงเจนอต คือถ้าไม่ได้เอาตัวแก้ทางไปนี่ ยากอยู่ อ๋อแต่เจนอต damage ตัวเดียวนี่เพราะเขาเป็นคีน่าเนาะอุ้ยคุณโทฟูนี่ดังอยู่นะ โหดอยู่ ลองดูก็ได้มั้งถ้าเกิดเราใบ้เจนอตแล้วเราพยายามหาจังหวะ burst เจนอตน่าจะได้ แต่เรา จะใบ้โพแสงไม่ได้ถ้าเราใบ้เจนอตเนี่ย มัน เพราะว่าตำแหน่งเจนอตอยู่ข้างหน้าแล้วโพอยู่ข้างหลังเนี่ยมันเลยแบบ ไปเล็ง skill ดุ้งเฮ้ยติดใบไปแล้วหนึ่งเฮ้ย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  เฮ้ย
Unable to use.
มันแก้ใบ ไม่ มึงปาระเบิดเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอ
Unable to use.
เออปาใบไปแล้ว
Summoner mana.
เจรอนยังไม่ตายอีกเหรอตายไป เถอะเออ
Not enough summoner mana.
เอาโพแสงเอาโพแสง
Unable to use.
ปาระเบิดไปข้างหลัง ตุ้ง ติดใบโอเค ปาระเบิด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 ตุ้ง <laughs> ใบไปเรื่อยๆใบไปเรื่อยๆโอ้นี่ใบทั้งคีหน้าใบทั้ง โพเลยเหรอ
Unable to use.
เฮ้ยตุ้ง
Not enough summoner mana.
เอ้ยอย่าปีกอย่าปีกอย่ามาปีกแถวนี้อย่ามาปีก เงา เอาดากอนไนท์
Unable to move.
ดีเคน้ำกระโดดจ้วง ก็จบแล้วไหม
Unable to use.
เล่นอะไรเนี่ยอะ ดุม ไปดิดุง บุบ อ้าว ulti ผมไม่ได้ลงเลย ulti มันคือลบ buff ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ติด silence ต่อเถื่อนเลยแหละเถื่อนเถื่อน ไหนมีบ้านไหนอีกโอ้บ้านนี้ ฟักมืดอ่ะ คิดว่าฟักมืดเอาอยู่ปะ ผมว่าเอาอยู่นะ ตัวอินดี้ อ่ะเกมท้ายเกมท้ายเฮ้ย เมื่อกี้บอม <laughs> ผมจะหยิบฟักมืด อุ้ยคนนี้โหดด้วยอ่ะทำไมเจอคนโหดวะ คนนี้พลังมันไม่น้อย
Unable to use.
เออไป ต้องเอา
Not enough summoner mana. Unable to use. Not enough summoner mana.
ต้องฆ่าแบบไม่ให้ชุบอะเออ ได้อยู่เว้ยเอ้าได้เฉยเลยเว้ย จริงๆ
Unable to use.
skill ใบก็ดูทรงประสิทธิภาพอยู่นะ ดูดิ กดผิดนะเนี่ยคือถ้าเกิดเอาฟักมืดมาก็คือ GG คือ คีย์หลักอยู่ที่นี่เลยฮะ น้องนักดาบเวทมืดอะแม่งลบ buff หมดหัว แล้วฟักมืดอะถ้าโดนลบ buff หมดหัว มันจะติด fear โอ้แต่ผมแพ้พาราแสงว่ะ ต้องใช้จอกอะคือผมไม่ใช่ใช้จอกไม่ได้นี่หว่าDK เหรอเอาฟังมืดมาก่อนเดี๋ยวพลาดอีก ฟีนิกลมไหม จริงๆก็ระเบิดมืดไหมอะ จะดี <laughs> จะดีไหมลองดูนี่คือ damage จากระเบิดเท่านั้นแล้วนะ จะบ้าป่ะดิอะ ระเบิดมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะดิคือระเบิดเป็น sub damage ที่ดีฮะแต่ CC มันโหดร้าย ประเด็นคือเรามาเล่นอะไรกันเนี่ย
ไม่ติด ไม่ติดเหรอ
Not enough summoner mana to use.
อย่าพึ่ง ทำไมเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะพารา เดี๋ยวก่อนนะ
Unable to use.
ทำไม พาราแสง
Not enough summoner mana.
ติดใบ เอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยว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 ดูดิ ดูดิแล้วฟักมืดเฟียไปดิฟักมืดเฟียไปดิ
Unable to use.
แล้วห้ามฮิวห้ามฮิว ลุม ลุมลุม
Not enough summoner mana.
อ้าวอ้าว ฮิวได้เฉยงั้นปล่อยมันฮิวแล้วเรามาทางนี้ ทำไมมันยัง ทำไมมันยังไม่ติดทำไมมันยังไม่ติด ทำไมมันยังไม่ติดใบ
Unable to use.
มันจะไม่ให้เราอันตินี่เองบุ้งติดใบไปดี ลบบัฟลบบัฟ
Unable to use.
บุ้ง เอ้ย คือระเบิดมันลบ buff ได้2อันนะอย่าลืมแล้ว ulti นี่คือลบ buff หมดหัว ปาระเบิดใบไป รัวๆเนี่ยปาไปเรื่อยๆโอ้โหแบบ
Not enough summoner mana.
คือแบบ เร็วมาก เฮ้ย อ๋อตัวเขาพลังยังไม่เยอะ อ๋อแต่สาย tank 160,000แต่ก็รวมๆแล้วพลังยังไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ไม่ได้น้อยนะ คือ ก็ไม่คิดว่าระเบิดจะทำได้ขนาดนี้เหมือนกัน ถ้าเทียบแบบตัวหลักผมก็ระเบิดมืดที่ทำ damage เมื่อกี้นะ ฟักมืดที่ stat ห่วยมากจริงๆ <laughs> นี่เขา180,000เนี่ยเดี๋ยวดูมาดู stat ฟักมืดผมก็ได้ เนี่ย179,000นะ ก็ ทำไมกูใส่ทำไร <laughs> อ๋อคือผมเอามาลองใช้ตัดเลือดดูไม่ work นะ ถ้าบิวก็คือเอา def แบบเยอะๆเลือดเยอะๆเพราะว่า ส่วนมากเราจะเจอบ้านที่ใช้ magic มืดกับเจนอสอยู่ด้วยกันซึ่งฟักมืดจะต้องยืนชนให้ได้ นะโอเคก็มา review ให้ดูคร่าวๆนะฟักมืดระเบิดมืดแล้วกัน นะจ๊ะแต่เน้นๆก็คือระเบิดมืดนะ แล้วเดี๋ยวคลิป RTA น่าจะตามมาคลิป RTA น่าจะมีตามมาเร็วๆนี้มั้ง ขอ ไปนั่งดูก่อนเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ทุกเกมอ่ะคืออย่างจะเห็นว่าตัวที่ผมมีมันผมใช้จอกแสงได้ไง ผมว่าจอกแสงมันก็ยังดีกว่าระเบิดมืดแต่ตำแหน่งมันก็ไม่ได้ใกล้กันเนาะเพราะว่าระเบิดมืดเป็น CC เนาะซึ่ง ผมไม่ได้เล่นสาย CC อย่างเงี้ยดิ คือผมเล่นแบบ สาย tank เป็นหลักไง สายเลือดสายอย่างเงี้ย สายแบบประมาณเนี้ย คือแบบ เน้นถึกๆอ่ะ หรือว่าไม่ได้ใช้นี่ด้วยใช้นี่ด้วยใช้อากน้ำแทนพาราลมเพราะว่า เวลาเจอธนูผมจะแบนอาวุธมืด ซึ่งเขาจะใช้อาวุธแสง พอเขาใช้อาวุธแสงปุ๊บ มันก็จะเข้าทางที่ว่า อาร์คน้ำมันฮิวเลือดดี แต่อาวุธแสงมันยิงทะลุโล่อยู่แล้ว ก็เลยไม่รู้จะว่าจะเอาอมตะ จะเอาโล่มาทำไมในเมื่อมันยิงทะลุ buff อยู่แล้วไง damage หลักเขายิงทะลุ buff อยู่แล้ว เราก็จะใช้อาร์คน้ำแทนในการฮิวขึ้นมาเลยนะ หรือว่าถ้าเกิดเจอโซลต้าเขาเปลี่ยนไปใช้เป็นอาวุธไฟ คือเราแบนอาวุธมืดเขาแล้วเขาใช้อาวุธไฟตั้งแต่เริ่มอ่ะ ผมก็จะไปดูก็อาจจะใช้พาราแทนละ คือ อาวุธไฟจะแพ้ทางสายโล่เนาะ พวกมีโล่อย่างพาราน้ำอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเขาเน้นใช้อาวุธแสงก็ต้องใช้อาร์ค แต่ว่าพอ ใน RTA tier ที่สูงขึ้นอ่ะ ผมคิดว่าโซลต้า เขาก็คงสับอาวุธใช้ทั้งไฟและแสงในเกมเดียวกันอ่ะ พอเราแบนมืดยังไงเขาก็ต้องสับไม่ไฟก็แสงเนาะ อาจจะต้องไปแบนแสงอยู่ดี แล้วก็ไม่ว่าจะใช้ไฟหรือมืดก็ติดโล่พาราติดอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันในคลิป RTA แล้วกันในคลิป PVP โอเคถ้าชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ